การค้นพบหลักฐานเจดีย์ยุทธหัตถี ที่ใช้ยืนยันตำนาน พระนเรศวรชนช้างเป็นเรื่องจริง คุณเทพ บุญตานนท์เล่าไว้ในศิลปะวัฒนธรรมว่า ยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จ พระนเรศวรมหาราชกับ พระมหาอุปราชมังกโยชวา หรือ มังสามเกียรติที่เรารู้จักกันในประวัติศาสตร์ไทย ในพุทธศักราช 2135 นับเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ของประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ถูกเน้นย้ำถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านสื่อต่างๆ ทั้งตำราเรียน การ์ตูน รวมไปถึงภาพยนตร์ ซึ่งชื่อเสียงและวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรในสงครามครั้งนี้ ทำให้ผู้คนจำนวนมาก เดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อสักการะเจดีย์แห่งนี้นะครับ อย่างไรก็ตามเจดีย์ยุทธหัตถีที่เชื่อว่าถูกสร้างขึ้นหลังจากที่พระนเรศวรเอาชนะพระมหาอุปราชได้ในศึกคราวนั้น กลับเพิ่งค้นพบในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่นะครับ ตลอดรัชสมัยในรัชกาลที่ 6 นโยบายชาตินิยมที่มุ่งเน้น การยกย่อง วีรบุรุษของชาติ เช่นพระร่วง สมเด็จพระเจ้าตากสิน และสมเด็จพระนเรศวร ถูกใช้เป็นองค์ประกอบสำคัญในการปลุกจิตสำนึก ให้คนไทยรักและหวงแหนชาติบ้านเมืองบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองนะครับ โดยเฉพาะกรณีของสมเด็จพระนเรศวรดูเหมือนว่าจะทรงให้ความสำคัญเป็นพิเศษในฐานะวีรบุรุษสงคราม ผู้กอบกู้เอกราชของชาติไทยนะครับ ดังนั้นแล้วพระบรมราโชบายชาตินิยมต่างๆในรัชกาลที่ 6 จึงได้พยายามที่จะเชื่อมโยง พระราชกรณียกิจ ในพระองค์กับพระราชกรณียกิจ ในสมเด็จพระนเรศวร นะครับ เช่นการก่อตั้งกองเสือป่า ซึ่งนับได้ว่าเป็นนโยบายชาตินิยมที่สำคัญที่สุด ที่มุ่งหวังที่จะปลูกฝังข้าราชการประชาชนให้มีความรักและความหวงแหนชาติบ้านเมือง นะครับ ด้วยการสมัครเข้าเป็นสมาชิกเสือป่าเพื่อที่จะได้ทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติจากการรุกรานของอริราชศัตรูนะครับ โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงนำชื่อหน่วย เสือป่าแมวเซาซึ่งเป็นหน่วยทหารที่ทำหน้าที่สอดแนมข้าศึกของสมเด็จ พระนเรศวรมาตั้งเป็นชื่อให้กับกองเสือป่าในพระองค์นะครับ การมีชัยในสงครามยุทธหัตถีทำให้สถานะวีรบุรุษสงครามของสมเด็จพระนเรศวรมีความพิเศษ เหนือพระมหากษัตริย์พระองค์อื่นๆในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับอย่างไรก็ตามใน ช่วงพุทธศตวรรษที่ 24 การถกเถียงถึงการเกิดขึ้นจริง ของสงครามยุทธหัตถีและการที่สมเด็จพระนเรศวรทรงสังหารพระมหาอุปราช ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับ เมื่อพม่าได้นำเสนอพงศาวดารฉบับหอแก้วนะครับในพุทธศักราช 2375 ซึ่งอธิบายว่าสมเด็จ พระมหาอุปราชทรงสิ้นพระชนม์เพราะถูกยิงนะครับ พงศาวดารดังกล่าวทำให้เกิดข้อถกเถียงว่าสงครามยุทธหัตถีนั้นได้เกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับ เพื่อตอบโต้พงศาวดารฉบับหอแก้ว สยามได้เริ่มต้นตั้งหอสมุดสำหรับพระนครขึ้นโดยมีหน้าที่ชำระรวบรวมจัดพิมพ์และเผยแผ่ความรู้ต่างๆของชาติไทยขึ้น รวมทั้งความรู้ทางประวัติศาสตร์ไทย ซึ่งนี้เองเป็นจุดเริ่มต้นของความพยายามยืนยันการมีอยู่จริงของสงครามยุทธหัตถี ผ่านงานพระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตนะครับ ซึ่งหอสมุดค้นพบในพุทธศักราช 2450 นะครับ ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงต้องการให้ภาพลักษณ์วีรบุรุษสงคราม ในสมเด็จพระนเรศวรเพื่อสนับสนุน พระบรมราโชบายชาตินิยมด้วยเหตุนี้นะครับการเริ่มต้นสำรวจทางโบราณคดี เพื่อค้นหาเจดีย์ยุทธหัตถีซึ่งเชื่อว่าถูกสร้างขึ้น หลังเหตุการณ์ชนช้างนะครับอันจะเป็นการยืนยันว่า สงครามยุทธหัตถีได้เกิดขึ้นจริง จึงเริ่มต้นขึ้นในปีพุทธศักราช 2456 นะครับ เมื่อพระยาสุนทรสงครามอี้กนสูตรผู้ว่าราชการเมืองสุพรรณบุรีสมัยนั้นนะครับ ซึ่งพยายามค้นหาเจดีย์ดังกล่าวโดยใช้ข้อมูลจากพระราชพงศาวดารที่บันทึกในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ได้ค้นพบพระเจดีย์ขนาดใหญ่ซึ่งมีสภาพ ชำรุดทรุดโทรม ตั้งอยู่กลางป่าณบริเวณลำน้ำบ้านคอย ในแขวงเมืองสุพรรณ เจ้าพระยาสุนทรสงครามจึงได้ให้ช่างถ่ายรูปประกอบทำแผนที่ ระยะทางและทำหนังสือกราบบังคมทูลแก่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2456 นะครับ เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงได้รับหนังสือที่ เจ้าพระยาสุนทรสงครามทูลเกล้าแล้ว ทรงมีพระราชดำริว่าเรื่องพระเจดีย์ที่เจ้าพระยาสุนทรสงครามพบนั้น น่าจะเป็นเจดีย์ยุทธหัตถีที่สมเด็จพระนเรศวรได้มีพระบรมราชโองการให้สร้างขึ้น อ้างอิงจากราชกิจจานุเบก หน้า 2841 นะครับและเพื่อยืนยันว่าเจดีย์ที่พระยาสุนทรสงครามค้นพบนั้นเป็นของจริง รัชกาลที่ 6 ทรงมีพระบรมราชโองการให้มีการขุดค้น พื้นที่รอบพระเจดีย์นะครับเพื่อค้นหาหลักฐานทางโบราณคดีที่หลงเหลือจากสงครามในคราวนั้น ซึ่งในรายงานที่ทูลเกล้าถวายพระองค์ก็ปรากฏว่ามีการค้นพบอาวุธโบราณถูกฝังอยู่บริเวณดังกล่าว ทั้งธนูโบราณปืนใหญ่ ธงชัยนำพระราชทาน ของกองทัพสมเด็จพระนเรศวรนะครับ อ้างอิงจากราชกิจจานุเบกษาหน้า 2846 นะครับ หลังจากที่มีการค้นพบเจดีย์ยุทธหัตถีแล้วรัชกาลที่ 6 ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการพระเจดีย์แห่งนี้ ด้วยเหตุนี้ในวันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2456 พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเสือป่าหลวงรักษาพระองค์เสือป่ามณฑลนครชัยศรีและลูกเสือหลวงโรงเรียนมหาเล็ก รวมกว่า 400 คนเสด็จพระราชดำเนินทางสกลมาศ จากพระราชวังสนามจันทร์เพื่อไปนมัสการ พระเจดีย์ยุทธหัตถีนะครับ ขบวนการเสด็จพระราชดำเนินทาง สถลมารค ถึง พระเจดีย์ยุทธหัตถีในวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2456 นะครับ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงกราบนมัสการ พระเจดีย์ยุทธหัตถีแล้วพระยาสุนทรสงครามได้ทูลเกล้าถวายสิ่งของโบราณ ที่พบในบริเวณรอบๆพระเจดีย์ยุทธหัตถี หนึ่งในของโบราณที่ค้นพบก็คือ วชิระนะครับซึ่งทำด้วยทองสำริด ยอดหนึ่งโดยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นยอดธงชัยนำพระคชาธานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ซึ่ง ในคำกราบบังคมทูลรายงานของพระยาสุนทรสงคราม ก็ได้พยายามผูกโยงภาพลักษณ์ของวีรบุรุษสงครามกับรัชกาลที่ 6 โดยพระยาสุนทรสงครามได้รายงานว่าการค้นพบวชิระในคราวนี้ เป็นของซึ่งสมเด็จ พระนเรศวรมหาราช ตั้งพระราชหฤทัยประทานไว้สำหรับพระองค์ให้เป็นสวัสดิมงคล สนองพระราชอุตสาหะนะครับอ้างอิงจากราชกิจจานุเบกษาหน้า 2847 นะครับ ต่อมาในวันที่ 28 มกราคมได้มีการทำพิธีบวงสรวงและสมโภชพระเจดีย์โดยมีบรรดาเสือป่าลูกเสือตำรวจทหารเข้าร่วมในพิธีซึ่งในครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จงทำหน้าที่ผู้บังคับบัญชากองผสม ด้วยพระองค์เองในพิธีครั้งนี้อ้างอิงจากราชกิจจานุเบกษาหน้า 2847 นะ นอกจากนี้แล้วสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนี้เอง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงพระนิพนธ์หนังสือประวัติศาสตร์2เล่ม ที่มีส่วนสำคัญในการยืนยันว่าสมเด็จ พระนเรศวร ทรงกระทำยุทธหัตถีกับมังกยชวาคือไทยรบพม่า และพระประวัติสมเด็จพระนเรศวร งานทั้งสองชิ้นได้บรรยายฉากรบระหว่างทั้งสองพระองค์และสรุปว่าสมเด็จพระนเรศวรทรงสังหารมังกยชวาสิ้นพระชนม์ คาคอช้างในยุทธหัตถีคราวนั้นนะครับ ด้วยเหตุนี้เอง ตำนานการชนช้างระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จ พระมหาอุปราช จึงได้ถูกยืนยันว่ามีอยู่จริง ผ่านการค้นพบเจดีย์ยุทธหัตถีในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และถูกบันทึกสืบทอดต่อกันมาจนถึง ปัจจุบัน